คือหนูมีความดีใจ วันนี้ทีมงานจะถามตลอดว่าหนูเหนื่อยไหม หนูเหนื่อยค่ะ แต่ว่าหนูมีความความสุขที่ทุกคนมาร่วมงานตั้งแต่งานเช้า คืองานเช้าทั้งญาติเจ้าบ่าวแล้วก็ฝั่งหนู แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนทุกคนนะคะ คือมาเยอะเยอะเกินคาดของเรา
When we were younger, we were sons and daughters, coming out of the water, holding everything. Now we're older, making sense of the moment, standing out in the open to find the light again. And now I'm seeing angels overhead. I found me standing in sunlight, all become brand new. I'll be an anchor and fall together to find me. When waters rise, I'll become like you.
หนูมีความในใจคืออยากจะขอบคุณ ขอบคุณที่ทีมงานทำให้เรามีวันนี้ ทีมงานก็คือร้าน
ครับ
Sweet Blossom Organizer ค่ะ เป็นร้านที่สานฝันการแต่งงานของเรา คือเรามี plan แล้วว่าเราจะมีงานแต่งงานขึ้นมา แต่ว่าเนื่องด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายหรืออะไรมันอาจจะทำให้เรายังไม่พร้อม แล้วก็ทางร้าน Sweet Blossom มีโครงการดีๆ ซึ่งเขาฉลองครบรอบ สิบ ปีอะค่ะ เขาก็มีการเชิญชวนการทำกิจกรรม ซึ่งทางพี่โจ้เขาก็ไปร่วมกิจกรรม แล้วก็กลายเป็นว่าเราเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนี้มาค่ะทำให้งานตั้งแต่เช้าออกมาจนถึงงานกลางคืน มีแขกแทบจะทุกคนเลยก็คือกล่าวกล่าวชื่นชมในบรรยากาศของงาน
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือช่างภาพทุกทีมค่ะ ตั้งแต่เช้าคือทำงานร่วมกันมาไม่ว่าจะเป็นทีม I am Studio ค่ะ คืออันนี้ทำงานร่วมกับหนูมาตั้งแต่การไปถ่าย Pre Wedding แล้วก็ Cake and Studio ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่างวิดีโอด้วยคือ Time Studio ซึ่งมาจากโคราชเลยนะคะ แล้วก็ช่างแต่งหน้าค่ะ พี่เงาะพิชยาภาคงเสร็จ ซึ่งมาจากกรุงเทพเลย ซึ่งมีความร่วมมืออีกหลายท่านก็คือวันนี้นะคะ
อืม
ทั้งหน้าและผมของหนูรวมไปถึงชุดมีแต่คนชมค่ะ รวมไปถึงพี่เกด
อืม
ของเราด้วยที่มาแต่งหน้าทำผมให้หนู
ครับผม
แล้วก็ทีมงานต้น Light and Sound ทีมงานโหน่งวิดีโอนะครับ แล้วก็รวมถึงท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์วชิระนะครับ ที่เป็นพิธีกรตั้งแต่เช้านะครับขอบพระคุณจริง ๆ จะขาดไม่ได้จริง ๆก็คือพี่สองคนนะครับ คือ พี่เกตนะครับ แล้วก็พี่ดวง รวมถึงพี่บอมนะครับที่ ให้โอกาสคู่เรา ในการจัดพิธีมงคลสมรส ฉลองครบรอบ สิบ ปีของร้าน Sweet Blossom ถือว่า เป็นความฝันที่เป็นจริงนะครับที่เราตั้งเอาไว้ว่าเราอยากได้งานแต่งงานแบบนี้นะครับเราอยากให้งานออกมาเป็นแบบนี้คือความฝัน แต่สุดท้ายจริงๆความฝันของ แฟนผม ได้เป็นจริงคนที่ทำให้ความฝันเป็นจริงได้ก็คือทางร้าน Sweet Blossom นะครับต้อง กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ
มันออกมาสมบูรณ์กว่าที่หนูฝันไว้เยอะเลยค่ะ
When what is right, I'll become like you.